สวัสดีตอนเช้าที่อ่าวทองคำครับผม เช้านี้ดักไซกุ้งได้กุ้งประมาณสักยี่สิบตัวได้นะฮะ ได้จระเม็ดขาวหนึ่งตัวแล้วก็ได้กั้งหนึ่งตัว วันนี้ได้กินทั้งกุ้งและกั้งนะ <laughs> ไม่มีหอยตะพังนะครับผม <laughs> จระเม็ดขาวแล้วก็ได้ปูดำ นะอ่าวทองคำหนึ่งตัวได้แมงดาทะเลสามตัวนะแมงดาทะเลเดี๋ยวผมเอาไปปล่อย นะครับผม แมงดาทะเลมีเยอะนี่ติดเกือบทุกวันนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยนะจับหางจับหางพวกเธอ สามตัวหนึ่งสองสาม วันนี้คลื่นแรงนิดแต่ว่าผมจะให้พวกเธอเดินลงไป นะฮะ ผมปล่อยแล้วสามตัว อ้าวเธอลงไปแล้วสองตัว อีกตัวหนึ่งหันหน้าผิดทิศ อ้าวเดี๋ยวเธอลงไปได้หรอกนะ ลงละลงละนะเธอหันหน้าลงทะเลละ หนึ่งสอง สาม สามยังเที่ยวตีลังกาอยู่คลื่นตีเดี๋ยวเธอลงได้นะเธอมีความสามารถในการลงนะครับผม ผ่านไปละตัวซ้ายมือ ตัวที่สามผ่านไปละ ตัวนี้ยัง พลิกอยู่อ่าเดี๋ยวโยน อ้าว คลื่นตีโยน ถ้าเลยคอคลื่นคอคลื่นคือตำแหน่งตำแหน่งที่ต่างระดับน้ำสูงต่ำเนี่ย ตรงนี้คลื่นจะจะซัดแรงนะฮะถ้าโยนไปเลยคอคลื่นเนี่ยน้ำจะไม่แรงนะ คราวนี้คลื่นลมก็ยังเงียบสงบนะครับผมนะ ชาวประมงก็ยังหาปลาเหมือนเดิมแต่ว่าปลาน้อยมากนะทำมาหากินได้แต่ว่าทำเพื่อเลี้ยงครอบครัวเนี่ยค่อนข้างจะยากนะ อยากจะให้รัฐบาลไทยเพิ่มจำนวน ปะการังเทียม เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว นะครับผม นะเมื่อมีปะการังปลาก็มีที่อยู่อาศัยมีที่วางไข่นะจำนวนประชากรปลาก็จะเพิ่มขึ้น นะชาวประมงก็จับปลาได้มากขึ้น นะ ก็แค่นี้นะเราลงทุนงบประมาณรักษาป่ามากมายมากเพื่อให้ มีน้ำแต่ว่าเราไม่ค่อยจะดูแลรักษาทะเลนะฮะ ก็เรียกร้องรัฐบาลให้เพิ่มจำนวนปะการังเทียมนะในอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวครับผมสวัสดีครับ